ชีวิตเด็ก ต่างจังหวัดนะคะทุกคน
ค่ะ
จับไส้เดือนในโชว์หน่อย
เฮ้ยดิ้นดิ้น
ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือต้องใส่ถุง ว้าย
ใส่ถุงมือมาจับไส้เดือนนะคะ เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปตกปลา
อ๋อ จะเอาไส้เดือนไปตกปลาเหรอคะ
ใช่ค่ะ ช่วยชีวิตไง
<laughs> ช่วยชีวิตตรงไหน ไหนดูในถุงหน่อย
ได้แค่2-3 ตัว ใครที่กินข้าวห้ามดู
นี่ค่ะ ไหน
ใครที่กินข้าวห้ามดู
ไหนดูหน่อย นี่
ใครกินข้าวห้ามดูนะ
นี่ค่ะ
จุ๊บกำลังมุดดินเลยก็ปล่อยมัน
นี่อีกตัวนึง เห็นไหมเนี่ย
ไหนตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้มันเป็นสี เขียว เกาะอุ้ย
จะไปกินเด็กหนูดีจับไส้เดือนนะคะทุกคน
นี่ไงตัวนี้กำลังซ่อนอยู่อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับ เหมือนปลาไหลเลยอ่ะ
เอา
เนี่ยบนถนนเยอะเลยช่วงนี้ก็จะได้หนาวแล้ว
นี่ค่ะทุกคน
ตัวเล็กก็ปล่อยมันไป
เยอะมากนะคะ ไส้เดือนนะคะ
เอาไปเลี้ยงก็ได้นะ
เยอะมาก
เคยจับให้พ่อเอาไปเลี้ยงแล้วแต่มันตุย
หนู ดีบอกว่าจะจับให้พ่อไปเลี้ยงเหรอ
หนูจะจับไปตกปลาด้วย
อ๋อ หนูจะจับไปตกปลาด้วย
ครั้งที่แล้วจับ ไปให้พ่อ เลี้ยงแต่พ่อก็ไม่ได้เอากลับบ้าน
อ๋อ
บางตัวก็ตายนะเนี่ย
อือฮึ
ดิ้นเลยอ่ะอุ้ยตกใจ หาจับ
<laughs> นู่นหนูดีเห็นไหมล่ะ
ตรงนู้นเต็มเลยเฮ้ย มีแต่ตัวยาวๆเลยชุบ
<laughs> ใครจะไปคิดนะคะ เด็กหนูดี
ไอ้เอ็นตัวเล็กปล่อยมันไป
จับไส้เดือนนะคะ ตามล่าไส้เดือน
นี่ตัวนี้เล็กปล่อยมันไป อุ้ยอะไรดิ้น
<laughs>
จุ๊บ จับได้แล้ว
ตามล่าไส้เดือนนะคะทุกคน
ใครที่กินข้าวอยู่ห้ามดู
เด็กบอกว่าจะเอาไปตกปลาที่สระหลังบ้านนะคะ
หรือไม่ก็ขอพ่อไปตกปลา พาไปตกปลาที่ ไส้เดือนเต็มถนนเลย อุ้ยดิ้นดิ้น อุ้ยดิ้นมากเลยอ่ะ เฮ้ยจับหัวจับหัวจึ๊บเอา ให้มันสงบก่อน จับเลยเอา โอ้จับไม่ได้แล้วขี้เกียจจับ
<laughs>
จับไม่ได้ก็ไม่ต้องจับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้อยู่กันเป็นครอบครัวเลย
เดี๋ยวเป็นครอบครัวละ
อย่าหาทำ
อ่ะโชว์หน่อยแล้ว โชว์หน่อยแล้วแม่จะปิดคลิปแล้วล่ะ เย้ <laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ต้องใส่น้ำก่อนนะเนี่ย
<laughs> ฝาก เพื่อนๆเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนูดีด้วยนะคะทุกคน <laughs>
เมื่อวานก็
สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>
หา